สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของที่ได้มาจากสนามหลวงกันนะคะ ที่ฟ้าไม่ได้ลงคลิปมานานเพราะเพราะว่าก็อยู่ในช่วงไว้อาลัยนะคะ ทุกอย่างนี้นะคะ ฟ้าก็ได้มาฟรีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอันนี้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นภาพของในหลวงนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราแกะกันเลย ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานมากเลยนะคะ ต้องค่อยๆแกะไปนะคะ นี่นะคะ มีภาพเยอะมากเลย นี่นะคะ ภาพแรก คือรูปแบบหายากมากเลยนะคะ ซึ่งก็ได้แจกมานะคะ ก็จะเก็บไว้นะคะ เพราะว่า ไม่ได้จะหายง่ายนะคะ รูปแบบนี้ และข้างหลังนะคะ ก็จะมีเป็นตัวอักษรไว้อ่านนะคะ เหมือนเป็นคำที่ท่านเคยสอนเราไว้ นี่นะคะ ก็สามารถพับเก็บได้นะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึก นี่นะคะ นี่นะคะ จัดทำโดยมหาวิทยาลัยเอเชียอะเน่ <laughs> ก็ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะคะ แล้วก็ที่ได้มาอย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นที่ไว้ติดตรงเสื้อนะคะ ติดไว้อะไร นี่ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ที่ฟ้าได้มานะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ จะเป็นรูปเก้าเลขเก้านะคะ นี่นะก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้ามีเสียงไอก็ต้องขออภัยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย ก็สามารถจะไปติดหน้ารถอะไรอย่างนี้ได้นะคะ นี่ ทุกอย่างนะคะ ฟ้าก็จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ได้มาทั้งหมดนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ อย่าดิสไลค์กันนะ บ๊ายบาย